เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ที่เกี่ยวข้องกับ ประเทศไทย เกี่ยวข้องกับจังหวัด นครราชสีมาแล้วก็ อำเภอเทพารักษ์ จุดตรงนี้ ที่เห็นอนุสาวรีย์เนี่ย ก็เป็นดินแดนของ ท้าวสุรานารี จากโคราช เสาไม้ ที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้คือ เสาไม้อันนั้น มีความเป็นมาอย่างไง ดอยเจดีย์ ดอยเจดีย์อยู่ที่ วังสมบูรณ์เออ อันนั้นมีประวัติยังไง ช่องเขาขาด ช่องเขาขาดเลยลงไปสัก สามกิโล จะมีช่องเขาขาด เพื่อที่จะให้พวกเราได้ รับรู้รับทราบ เกี่ยวกับประวัติ ของ พื้นที่ในบริเวณเรา ซึ่งเรื่องนี้นะครับ เขาจะไว้สอนพี่น้องที่เป็น ลูกเสือชาวบ้าน วันนี้ จะเอาย่อๆคือใช้เวลาสัก ไม่เกินชั่วโมง นะ เดี๋ยวจะเริ่มต้น จากสิ่งที่เธอเห็นนี้ก่อน เห็นเสาไม้ไหม เออ เสาไม้เขาจะมีเขาเรียกว่าเสาไม้แก่น มีมีสองจุด หลักสิบกับ หลักร้อย ถ้าหลักสิบก็คือ ทุกสิบเส้น จะมีเสาปักมา ถ้าหลักร้อยก็ หนึ่งร้อยเส้น จะมี จะมีหนึ่งหลัก นี่ของเรานี่อยู่ตรงนี้ ทีนี้หลักหนึ่ง ทางแยกสะพัง ทางแยกก็จะถึงทางแยก เข้าบ้านสะพังจะมี หลักร้อยอีกหลักหนึ่ง ที่ยังเหลือ ที่ยังเหลือซาก เป็น ทำขึ้นในสมัย รัชกาลที่หนึ่งนะ รัชกาลที่หนึ่งของกรุงเทพนี่แหละ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนี่แหละนะ ที่ที่ที่เริ่มมาตรงนี้ อ้าว ทีนี้จะเริ่มความเป็นมาจาก ข้างล่าง หลังจากที่ กรุงศรีอยุธยา แตก ในพศสองพัน ห้าร้อยสิบ คณะนายทหารทั้งหลาย ก็ได้ตี ฝ่าวงล้อมของพม่า แยกตัวออกไป สำหรับของประเทศไทยในช่วงนั้นมี เจ้าพระยา มหากษัตริย์ศึกกับ พระยาตาก ที่เป็นทหารเอกของ พระเจ้าเอกทัต กรุงศรีอยุธยานี่ก็ ตีออกมาตีฝ่ากองทัพพม่าจาก อยุธยา มาตั้งหลักที่ กรุงธนบุรี มีพญา ตากหรือพระเจ้า ตากสินนี่แหละเป็นคนก่อตั้ง พระเจ้าตากสินนี่ก็ได้เอาเพื่อน สนิทกันคือ พญามหากษัตริย์ศึก เอามาเป็นทหารเอกอยู่ที่ กรุงธนบุรี ทีนี้ ในช่วงนั้น ประเทศไทยเนี่ย แบ่งออกเป็นห้าก๊ก ภาคใต้ ก็มีของ เจ้าพระยา นคร ชื่อหนู อยู่ อยู่นครศรีธรรมราช ภาคเรา นี่มี น้องชายของพระเจ้าเอกทัต ชื่อว่ากรมหมื่นเทพพิพิธ ไปตั้งอยู่ที่พิมาย อีก คณะหนึ่งก็อยู่ที่ จันทบุรี ส่วนก๊ก ที่ดังๆของเขาเนี่ยก็คือ ของพระเจ้าตากสิน ที่อยู่ที่ กรุงธนบุรี ถ้า เขาจะใช้ เป็นไม้แก่นนี่ เขาจะมีสลักนะ ถ้าคุณครูดูด้วยก็ได้มา คุณครูดู นี่ตรงตรงหัวเสานี่นะครับ ตรงนี้หัวเสานี่ เขาจะมีระยะทางบอก จากชัยบาดาล มาถึงตรงนี้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ เส้นเขาเรียกเป็นเส้นนะเรียกเป็น แล้วก็จะมีพศพศเนี่ย เส้นติดตรงนี้เนี่ยพศอะไรนี่ก็จะสลักไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้น พี่น้องบ้านเราก็จะได้ทราบประวัติความเป็นมา ของสถานที่ ตรงนี้เขาเรียกว่า เจดีย์ ที่ทางพระเจ้าตากสินเนี่ย เอาแม่ทัพ แม่ทัพคือหัวหน้าคณะ ทหารเก่งๆ ที่เสียชีวิต ไม่สามารถที่จะเอาไปกรุงธนบุรีได้ ก็เลยเผา เผาเสร็จ ก็เอากระดูกห่อ เสร็จแล้วก็ไป สร้างเป็นเจดีย์ รูปทรงลักษณะนี้ ทับเอาไว้ ครอบเอาไว้ ต่อมา สมัยที่เขาหาของเก่า นะ พวกที่ขโมยเนี่ยก็ คิดว่าใน เจดีย์อันนี้น่าจะมีเพชรมีทองมีเงิน อยู่มากมาย ก็เลยมาเอาช้าง ช้างชน ชนเจดีย์ล้ม ตกมาที่ พื้นดิน จากบนเขานะ แม่ทัพคือหัวหน้าคณะ ทหารเก่งๆที่เสียชีวิต ไม่สามารถที่จะเอาไปกรุงธนบุรีได้ ก็เลยเผา เผาเสร็จ ก็เอากระดูกห่อ เสร็จแล้วก็ไป สร้างเป็นเจดีย์ รูปทรงลักษณะนี้ ทับเอาไว้ ครอบเอาไว้ ต่อมา สมัยที่เขาหาของเก่า นะ พวกที่ขโมยนี่ก็ คิดว่าใน เจดีย์อันนี้น่าจะมีเพชรมีทองมีเงิน อยู่มากมาย ก็เลยมาเอาช้าง ช้างชน ชนเจดีย์ล้ม ตกมาที่ พื้นดิน จากบนเขานะ ตกลงมา ปัจจุบัน ซาก จากเจดีย์ ก้อนหินก้อนปูน อันนี้ ก็คือ พระครูท่านรอง เจ้าคณะอำเภอ ท่านก็เลย นำก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนนี้ มาตั้งใหม่ที่ วัด ดอยเจดีย์ใครเคยไปบ้าน วัดโนนเตียงวัดดอยเจดีย์แล้ว เห็นไหมล่ะ ที่มีกระไดหลายๆ ขึ้นไปแล้วก็ มีเจดีย์แบบนี้ อันนี้แหละคือ เจดีย์ที่เป็น เอากระดูกของ แม่ทัพ ในรัชกาลพระเจ้าตากสิน เอามาประดิษฐานไว้ เข้าใจเนาะ ใครรู้จักแล้วก็ ทำไว้ ในพุทธศาสนา ส่วนของ พระเจ้าตากสิน จะมีศาล อยู่ที่ ศาลเรื่อง
ชันชนะ
แต่ที่เป็นชนะ มีศาลไปทางตะคร้อก็เห็น มาจากทางด้าน นอนทุกรถก็เห็นเลย ใช่ทางเดินทัพของพระเจ้าตากสิน ไปทางไหนเขาจะสร้าง ศาลแบบนี้ไว้ตลอด ก็แค่นี้ เดี๋ยวอยู่
เดี๋ยวหัวหน้าบอก
มัธยมแล้วค่อย เรื่องไปตรงนี้ อันนี้ภาษาบรรยาย แต่ดู
หัวหน้าบอกนะคะ
อ้าว อย่าดื้ออย่ามึนเรียนเก่งๆเด้อ